สวัสดีครับส.พุทธาพระเครื่องนะครับ วันนี้กลับมาพบกัน EP ที่ 4 นะครับ วันนี้ได้พระมาพอประมาณนะครับ มาแบ่งปันจริงๆได้เยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าคัดๆมานะครับ มีอยู่ประมาณ 6 รายการนะครับ วันนี้ที่จะมานำเสนอนะครับ มาชมกันเลยนะครับรายการแรกนะครับ เหรียญพระพุทธ 25 ศตวรรษนะครับ เนื้อชินตะกั่วนะครับ อันนี้บล็อกมีเข็มนะครับ สภาพน่ารักนะครับ ภาพน่ารักผิวขาวๆนะครับ ผิวเดิมๆไม่ได้ล้างนะครับ เดี๋ยวส่องกันหน่อยนะครับ บล็อกมีเข็มนะครับ นี่นะครับ ตรงแข้งนะครับ แข้งซ้ายนะครับ จะมีรอยแตกตำหนิของบล็อกนะครับ จุดสังเกตของบล็อกนี้นะครับ แข้งซ้ายจะมีรอยแตกนิดๆนะครับ ไม่ค่อยชัดนะครับ นี่นะครับ หน้าครับ สภาพจะใช้มาบ้างนะครับ ดูจุดสังเกตของบล็อกนี้นะครับ นี่ ตรงสังคติด้านบนนะครับ จะมีเส้นประมาณ 3 เส้นนะครับ 3-4 เส้นนะครับ ชมหลังนะครับ ร่องยันลึกๆคมๆนะครับเหรียญพระพุทธ 25 ศตวรรษเนื้อชินตะกั่วนะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่มีประสบการณ์สูงมากนะครับ ใช้ปกป้องคุ้มครองดีนะครับ พิธีใหญ่นะครับ เกจิปลุกเสกเพียบนะครับ นี่นะครับ ไม่ซูมซะแล้วนี่นะครับ จะซูมเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ ครับ ถ้าได้สนใจนะครับ เหรียญนี้เอา 750 ครับ มาองค์ที่2นะครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จ เจ้าคุณเที่ยงนะครับ วัดระฆังนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์ข้างดาวนะครับ ปกโพข้างดาวนะครับ ข้างดาวดาวก็คือตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ปกโพ ปี07นะครับเจ้าคุณเที่ยงวัดระฆังองค์นี้จะมีบิ่นมุมล่างนิดนึงนะครับ นิดเดียวแต่พระยังสวยอยู่นะครับ นี่ครับคราบเดิมๆพระรุ่นนี้เจ้าคุณเที่ยงท่านได้นำ มวลสารของวัดระฆังนะครับที่ สมเด็จโตท่านปลุกเสกเอาไว้นะครับมาผสมเป็นชนวนมวลสารด้วยนะครับ วัตถุมงคลของวัดระฆังนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่นาคหลวงปู่หินนะครับ เจ้าคุณเที่ยงจะมีผสมมวลสารของวัดระฆังด้วยนะครับ นี่พระสวยเดิมๆเลยนะครับ มุมบนนะครับ ขวาเดี๋ยวส่องดูหน่อยนะครับ นี่นะครับ <coughs> พิมพ์ปกโพนะครับปี07ข้างดาวนะครับ ล่องจักรแล้ลึกๆนะครับฐาน3ชั้นนะครับนี่มีบิ่นตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นวัตถุมงคล สมเด็จที่ไม่แพงนะครับรุ่นนี้ ยังถูกอยู่นะครับ เช่าหาสบายใจครับของเก๊ยังไม่เห็นมีนะครับ ท่านใดสนใจนะครับองค์นี้เอา250ครับ มาถึงอีก อันนึงเป็นเหรียญนะครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มนะครับจังหวัดสิงห์บุรี ปี2518นะครับ ปี2517ครับ17พ่อจวนปี17นะครับ เป็นเหรียญ ที่ระลึกกฐินสามัคคีนะครับ นี่ หน้าหลวงพ่อจวนนะครับ หลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มสิงห์บุรีนะครับ หลวงพ่อจวนนี่ก็เป็นเกจิ สายเดียวกับพ่อกวยนะครับ เรียนวิชามา ในยุคนั้นนะครับ พ่อจวนวัดหนองสุ่ม พ่อจวนหลวงพ่อแพรหลวงพ่อกวยนะครับ เหรียญอันนี้เหรียญ5รอบครับ เนื้อทองแดง ภาพสวยนะครับ เหรียญเลี่ยมเดิมๆนะครับเลี่ยมเก่า เก่าเลี่ยมเก่า <coughs> เลี่ยมนี่ต้องมี 25-30 ปีนะครับเลี่ยมแบบนี้ ครับ เหรียญเนื้อทองแดงนะครับพ่อจวน5รอบปี17นะครับ ท่านใดสนใจเหรียญนี้เอา500ครับ มาถึงอีกองค์หนึ่งเป็นเหรียญจังหวัดเพชรบุรีนะครับพ่ออุ่นวัดตาลกงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นรุ่นเหรียญโบนะครับเหรียญโบปี48อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เหลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้กันน้ำอย่างดีนะครับ เหรียญสวยนะครับ พ่ออุ่นวัดตาลกงนะครับท่านเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับพ่ออุ่น เป็นพระเกจิจังหวัดเพชรบุรีนะครับ นี่ต่อโค้ดนะครับโค้ด ปี48นะครับ พ่ออุ่นวัดตาลกงเหรียญโบนะครับอายุ90ปีนะครับ ชมหน้าอีกทีนะครับต่อโค้ด มีเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ เหรียญนี้เอา450ครับ มาถึงอีกเหรียญครับเป็นเหรียญ จังหวัดลพบุรีนะครับ <coughs> เหรียญพระบ้านผมเองนะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแสงนะครับ หลวงพ่อแสงวัดชีป่าสีตารามนะครับเป็นเหรียญปี11นะครับเกจิปลุกเสกเยอะมากนะครับ ตามตำนานว่า พิธีนี้หลวงพ่อพรหมมาปลุกเสกด้วยนะครับนี่เหรียญหลวงพ่อแสงปี11นะครับ <coughs> เหรียญรุ่นนี้จะมีเนื้อเงิน นะครับเนื้อเงินจะต่อโค้ด แล้วก็มีอาปาก้านะครับแล้วก็มีเหรียญทองแดงนะครับ ถ้าเป็นเหรียญทองแดงเนี่ย <coughs> ถ้าข้างหลังมีกากเยอะๆนะครับแล้วเหรียญจะหนาอันนั้นออกปี35นะครับเป็นเหรียญ ทำเพิ่มเสริมขึ้นมานะครับในโอกาสพิเศษ แต่ถ้าเหรียญทันปี11เหรียญจะบางแบบนี้นะครับ และอาปาก้าเนี่ย จะเป็นเหรียญที่มีพิธีเดียวนะครับก็คือปี11ส่วนปี35จะทำออกมาแต่เนื้อทองแดงนะครับบล็อกหนาๆ เหรียญนี้สวยนะครับ หลวงพ่อแสงหลวงพ่อแสงท่านก็เป็นพระอาจารย์หลวงสมเด็จโตนะครับ สมเด็จโตวัดระฆัง เหรียญเนื้อปากก้านะครับ ขอบข้างนะครับนี่ ตัวตัดขอบข้าง หูหลังหูเหรียญนะครับรอยปิ้นเดิมๆนะครับ ที่ป่าสีตารามลพบุรีนะครับ เหรียญจัดว่าสวยนะครับเหรียญนี้ นะครับ ถ้าใดสนใจเหรียญนี้เอา800นะครับ มาถึงองค์สุดท้ายครับ <coughs> องค์สุดท้ายอันนี้เป็นพระสมเด็จอุทโย หลวงปู่มังนะครับวัดเทพกุญชรจังหวัดลพบุรีนะครับ สมเด็จรุ่นนี้เป็นสมเด็จยุคแรกของท่านเลยนะครับปีออกปี2497นะครับ สมเด็จอุทโยหลวงปู่มังนะครับ มวลสารดีนะครับสมเด็จรุ่นนี้ จำนวนการสร้างไม่มากนะครับ คาดว่าหลักพันแต่ไม่แน่ใจว่ากี่พัน กัดข้างนะครับ พิมพ์ลึกๆพระไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ ด้านบนนะครับ <coughs> ด้านล่างไม่มีบินนะครับเดิมๆหมด หลวงปู่มังท่านก็เป็นพระเกจิ ยุคเดียวกับหลวงปู่ถมนะครับ หลวงปู่ถมวัดเชิงท่า สมเด็จรุ่นนี้ออก 2497 นะครับ <coughs> ของดีปีลึกนะครับราคาไม่แพงนะครับ นี่ล่องแขนลึกๆนะครับ พัก มวลสารแน่นนะครับรุ่นนี้ เป็นของดีหายากนะครับ ไม่ค่อยพบเจอนะครับหายากอยู่นะครับ ยันด้านหลังนะครับ นี่นะครับ <coughs> สมเด็จอุทโยปี 97 นะครับ หลวงปู่มังวัดเทพกุญชรนะครับท่านใดสนใจนะครับ องค์นี้เอา 2,200 บาทนะครับ พระทุกองค์เนี่ยรับประกันแท้ทุกองค์นะครับรับประกันแท้นะครับ ท่านใดเช่าหาไปสบายใจได้นะครับถ้าไม่แท้นี่ยินดีคืนเงิน 100% นะครับ รับประกันแท้ส่ง EMS ให้ทุกองค์นะครับ ครับหมดแล้วครับ คลิปนี้ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ตาม ถ้าเป็นเบอร์โทรก็ 0891649561 นะครับ ถ้าเป็นไลน์ก็ <coughs> แอดไลน์มาได้นะครับ พระลบ1977นะครับ ครับวันนี้ก็ขอจบ ไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ